สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ คุณครูบอลลี่ ในรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะ แหล่งรวบรวมความรู้คู่ความบันเทิงทางภาษา ที่พาคุณไปหา พร้อมกับได้สาระ วันนี้อีฉันให้ความรู้เกี่ยวกับพยัญชนะต้นเดียว พยัญชนะต้นเดียวหมายถึงอะไรอ่ะ เราไปฟังความหมายกันเลยค่ะ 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 อีบ้า พยัญชนะต้นเดี่ยวหมายถึงหน่วยเสียงของพยัญชนะที่พยัญชนะต้นของพยางค์ซึ่งออกเสียง เดี่ยวค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็มาฝึกการอ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยพยัญชนะต้นเดี่ยว เช่นคำว่า จะ จออะจะ ลองพูดตามดิฉันนะคะ จอ อะ จะ อีกครั้งนะคะ จอ อะ จะ จออะจะ อ่านว่าจะค่ะ เห็นไหมคะ ว่าคำที่ในพยัญชนะต้นเดี่ยวก็คือคำที่พยัญชนะออกเสียงเพียงเสียงเดียว ในที่นี้ก็คือ เสียงจอนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบรายการของภาษาไทยไม่ยากเลยอะพบกับเราได้ใหม่ทาง Thaieasy Channel สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
कच्चे कच्चे कचरे मुझो वलो वतन का।